สวัสดี สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะคะ ที่นี่ปอร์โตริโก หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนนะคะ เก็บดอกอัญชัน ดอกอัญชันของเราก็ได้เก็บทุกวันทุกวัน วันนี้เราจะเก็บไปทำขนมนะคะ ขนมอินทนิน วันนี้ข้างบ้านมีตัดหญ้า อาจจะได้ยินเสียงดังหน่อยนะ สวัสดีค่ะพี่เสน่ห์ สวัสดี ทักทายจากประเทศปอร์โตริโกนะคะ มาเก็บดอกอัญชันค่ะ อืม ไม่เห็นข้อความ สวัสดีค่ะ พี่เสน่ห์สบายดีไหมคะ เดี๋ยวจะเก็บดอกอัญชันไปทำขนม ขนมอินทนินนะคะ ครั้งแรก พอดีวันนี้มีอัญชันมันออกเยอะเนาะ อัญชันก็เยอะ มีใบเตยด้วย จะลองทำขนม อันนี้อาจจะไลฟ์สดได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าแดดร้อน เครื่องจะร้อน จะไลฟ์แค่สักสิบนาทีก็พอ สบายดีนะคะ สวัสดีปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่นี่ปอร์โตริโกนะคะ เหมือนเมืองไทยเลย อากาศ ร้อนแล้วก็ฝนตก มีแค่สองฤดูคือหน้าฤดูฝนกับฤดูร้อน ฝนตกชุกทั้งปี ดอกอัญชันสวยสวย อันนี้อัญชันไทยเรานะคะ เอามาปลูก เอามาปลูกที่ประเทศปอร์โตริโก ดู ดูดอกนี้ เกิดที่โคนต้นเลย สวัสดีค่ะ ใช่สามล้อจริงใจไหมเอ่ย สองล้อ <laughs> ไม่ใช่สามล้อ อาบน้ำตัดขนสัตว์ อันยอง สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลย ตอนนี้มีกี่ช่องแล้วคะเนี่ย สามช่องสี่ช่องปังหมดแล้วมั้งเนี่ย ใช่น้องสองล้อไหมเอ่ย สองล้อจริงใจไหมเอ่ย อันนี้เอามาปลูก เอามาจากไทยค่ะ เมล็ดพันธุ์ของของไทยเรานะคะ มีพี่คนหนึ่งเขาเอามาจากไทย แล้วเขาไปปลูกที่ฮาวาย แล้วเขาก็ส่งเม็ดส่งต่อมาให้ปลูกอีกค่ะ เอามาจากไทยปลูกที่ฮาวายได้เมล็ดแล้วก็ส่งมาปลูกต่อที่ประเทศปอร์โตริโกค่ะ มีทุกอย่างเหมือนเมืองไทยเลย อากาศดี ประเทศปอร์โตริโก ประเทศที่มีนางงามเยอะๆ นางงามดังๆอ่ะ มีน้อง YouTube คนหนึ่งที่ดังๆ ที่พูดไทยได้อ่ะ ก็ ก็มีนะ ที่มาจากประเทศปอร์โตริโกแล้วอยู่เมืองไทย ที่นี่เขาจะดัง กาแฟเขาก็ดัง ดอกเยอะครับ <laughs> อันนี้พยายามตัดกิ่งเขาออกไปบ้างนะคะเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ เพื่อนบ้านเข้ามาตัดหญ้า อยู่ใกล้ๆบ้าน จะไลฟ์แค่สิบนาทีนะคะ ไลฟ์แค่เก็บ ดอกอัญชัน พี่เก๋สวัสดีค่ะ แต่ละคนเนาะ วิถี YouTube นี่ปีนเก็บดอกอัญชัน ปลูกมะละกอเยอะมาก ปลูกไว้รอบสวนเลยค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ อยู่นี่เขา อากาศดีเหมือนเมืองไทย ก็เลยปลูกอะไรที่เราชอบกิน มีต้นมะพงมะพร้าว มีต้นอะโวคาโดต้นหนึ่ง มะเขือพวงก็มีนะคะ อยู่แถบทางนู้นต้นไม้อะไรอะไรเหมือนที่เมืองไทยต้นกระทงกระถิน มะระขี้นกที่นี่ก็เยอะนะคะ มันเกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นเอง อันนี้คือตำลึง ยอดตำลึงหวาน ดอกเบญจรงค์ห้าสี อันนี้ก็มาจากไทยนะคะ ผมก็ดังครับ แต่ต้องตะโกนครับ <laughs> มีแต่คนปังๆแล้วช่องอ่ะ ฝั่งนู้นเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะอ้อมไปเก็บตรงหน้าบ้าน เดี๋ยวจะไล่ต่ออีกแค่หนึ่งนาทีนู่นดอกอัญชันจากไปที่นู่นบินก็กี่ชั่วโมงครับโอ้ยอยู่นี่บินไกลค่ะ ยี่สิบกว่าชั่วโมง ถ้าจะกลับเมืองไทยก็ต้องบินออกจากเกาะไปที่อเมริกาก่อน ไปขึ้นเครื่อง ต่อเครื่องจากอเมริกาไปเมืองไทยก็ยี่สิบกว่าชั่วโมงค่ะนั่งเครื่องข้ามวันข้ามคืนเลย ตอนแรก ตอนแรกออร่าอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ นี่ย้ายมาอยู่ปอร์โตริโก ย้ายมาอยู่ครบหนึ่งปีพอดีค่ะ ตอนต้นเดือนมกราเสร็จแล้วค่ะมีปลูกแคแดงด้วยนะ นี่ค่ะ เมื่อเช้าเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง นี่เอามาโชว์เฉยๆ ตอนนี้ก็เกินสิบนาทีแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เก๋พี่เสน่ห์นะคะ แล้วก็น้องสองล้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะขอลงไลฟ์แล้ว ใครเอ่ย น้องเอใช่ไหม สวัสดีใช่น้องเอไหมเอ่ย เอห้าเก้าแปด พี่จะลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ไปเก็บดอกอัญชันมาเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว สวัสดีนะคะ
And now you've got Senator Lummis and uh,
มีแต่คนช่องปังๆกันทุกคนละ
Reserve. So that's a huge tailwind. Even if it doesn't happen this year, they're talking about it. It's in the
จะเอาไปทำขนมค่ะพี่เก๋ ขนมเอ่ออินทนิล พอดีในสวนมีใบเตยกำลังงามเลย
I mean, I, I don't even want to put a price prediction on Bitcoin with that
เดี๋ยวขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ ทุกคนพักผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
We talk about what the heck is going on with inflation, what the true state of the U S economy is, where we think Bitcoin potentially could go, how the Trump administration could be a tailwind, what the